ล่าฝันแจ็คเกี้ยยิมนี่ชิงแชมป์กับเบียร์สุพิตาสอพุกยชาติ ที่ตำบลขมิ้นนะครับติดตามชม นะครับคู่นี้นี่คู่หลังตากัน เดี๋ยวไฟต่อไปล่าฝันจะบิวสุธิดาเวียดเดียวกันเลย สามยกนะลูกนะสามยกเท่านั้น ฝ่ายแดงนี่เป็นลูกสาวแสนสวยของเซียนเติง นี่สนุกสนุกคู่นี้สนุกบาดาว สนุกละ เซียนเติง สั่งให้ล็อกแอวว่า เซียนเติงบอกนักมวยกอดคอแล้วตีหมัดเด้เซียนเติง
สูงยาวแล้วกอดเอวนะ <laughs> สูงยาวเข่าดีมากวางแข้งแล้ว ล็อกดึงมา สวนดึงหมัด ทั้งคู่มีศอกนะแลกกันแล้วลูกนี้ดูเหลี่ยมในไล่แขนแทง
ไม่แน่เสมอไปแฟนมวยคู่นี้ สัดส่วนได้กันเลย
แม่ท่านก็ถือว่าเป็นนางแบบได้ด้วยกันนะคุณนะสวยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกายดาว เอาวางแข้งแล้วต่อยด้วยหมัดหนึ่งสอง
แข้งขวาต่อยขวาของประกายดาว ล่าฝัน เนี่ยมีเขาเหมือนกัน ใครจะหมดก่อนใคร ตั้งแต่โควิด-19 ระบาดยังไม่ได้ชกเลยนักมวย มาจากที่หนึ่งมาจากที่หนึ่ง นะผู้ใหญ่ไก่เรนู นะครับ ยกสองลูกยกสอง ต่อยสามยกเท่านั้นนะ โอ้โหมีขวางบอล ประกายดาว หมัดของประกายดาว ล่าฝันแจ้เข่าวัดเหมือนกัน โอ้ มวยคู่นี้ เซียนเติงมีลูกสาวเป็นนักมวยแล้ว เป็นเหรียญมวยผู้อื่นก็ไม่แต่เสียแล้วว่ะ สั่งลูกเจ้าของดีก็แล้วว่ะเฮ้ย วันนี้ล่าฝันได้หายใจแล้ว สู้กันสนุกกูนี่ ว้าย หมดยกที่สองครับ 3,400 บาท
เดี๋ยวถามลุงนี่เดี๋ยวถามลุงนี่
สู้กันมาตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย ต้องเห็นใจนักมวยนะครับ ห่างเหินเวทีกันมาหลายเดือน ทุกค่ายเลย เพิ่งกลับมาใหม่ ดีแล้ว เพราะฉะนั้นสุภชัยโพโสหวังวัฒนาอำเภอได้สนับสนุน รายการมวยมาให้กับลูกหลานทีมงาน จบไป3ยกกรรมการรวบรวมผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านแล้วก็โชว์ไปที่ ฝ่ายแดงนะครับประกายดาวเกียรตินิเวศเป็นฝ่ายชนะ